โยโยโยบ่ายสองโมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับ ก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport เข้าร่วมกลุ่มลูกหนังได้ที่ mvp สามสิบสาม ครับเอามาถึงค่ำคืนวันจันทร์คลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลือกเกมเวลาตีสองสี่สิบห้าฟุตบอลลีกโปรตุเกสนัดแรกของฤดูกาลนะครับปอร์โต้รองแชมป์เก่าจะเปิดบ้านเจอกับวิตอเรียกีมาไลส์ปอร์โต้เนี่ยไปลุยสโมสรโลกมานะครับแล้วก็อุ่นเครื่อง สอง นัดชนะรวด เกมล่าสุดชนะแอตมาดริดมา หนึ่งศูนย์ ครับฟรานเชสโกฟาริโอลีกุนซือชาวอิตาเลียนนะครับก็ยังมีผู้เล่นแกนหลักอย่างยันบานาเรกเนลเอ็นเปเรสคุมเกมรับตรงกลางวิกเตอร์โฟเฮลอลันวาเลล่ามาโกกูยิชกาเบรียลเวกานะครับแนวรุกก็นำโดยเปเป้วิลเลียมโกเมสกองหน้าเป็นซามูครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ สองแถม หนึ่ง ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
ในขณะที่วิทยากีมาไรอุ่นมา เก้า นัดเกมล่าสุดไปแพ้ชาเวสมา หนึ่งสอง นะครับเกมรับนำโดยเปาโลวิกตอร์ปหลังบราซิลนะครับตรงกลางมีมาติยามิโตรวิชเนลสันโอลิเวล่าเชลโมอาคันโจเดียโกซูซ่านะครับแล้วก็หน้าเป้าเป็นโคเซ่บีก้าครับเจอกันฤดูกาลก่อนเสมอ หนึ่งหนึ่ง บ้านปอโต้แต่ว่าเกมเยือนนี่ปอโต้บุกถล่ม สามศูนย์ คู่นี้ก่อนเกมปอโต้เป็นต่อนะครับปอโต้เนี่ยต้องการจะกลับมาทวงแชมป์โปรตุเกสเหมือนกันนะครับฤดูกาลที่แล้วอกหักทั้งในบอลลีกและบอลถ้วยไปแพ้ลิสบอนนะครับแม่กิมาไลอาจจะเป็นทีมเกรดระดับโอเคในลีกแต่ว่าพี่เจตมองว่าปอโต้เล่นในบ้านเกมแรกต่อหน้าแฟนบอลนะครับยังน่าวัดใจปอโต้ครับมีโอกาสสูงมากจะเปิดบ้านเบียดแน่อย่างน้อยหนึ่งประตูและอาจจะมากกว่านั้นให้เชียร์ปอโต้เป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย